น้องๆ30หน้าอัมพรเก่าจากก็เปล่าคนจรไม่ค่อยกินนะนอกจากขาประจำเด็กโรงเรียนจอมาเจอเห็นเข้าวิ่งเข้าหา
กินกันมาตั้งแต่
เพราะว่ามันล่อใจคนไม่อยากขึ้นมา
<laughs> ปีกนี่ขายดีมาก
ขายดีเดี๋ยวนะเจ๊แป๊บนึง สีอื่นมันก็ไม่สวยที่ป้าขาว
150
จ้ะ อะไรดีจ๊ะ
เอาตัวหนึ่ง แล้วป้า
บ้าตวงเหรอ
ตัว
ไอ้ส่งมาแล้วเหรอ
ส่งมาแล้วครับย่าง
ถูกแล้วถูกแล้วตัว 150ครับน้องๆ30ขายอัมพร
กำลังย่าง ใช่
มีห้างอันนี้เขาหยุดไปไงเลิกมั้ง
ทำไม่ไหวแล้ว
รู้จักก็เปล่าหน้าศาลเนี่ย
มันจะใกล้ๆจอมอ่ะ
อ๋อเหรอ แล้วป้าขายอยู่ตรงไหนอ่ะ
ขายอยู่หน้าอัมพรเก่าแหละ
ข้างกันเลย
มันจะมีอู่
สมัยนั้นอ่ะ
เมื่อก่อนนี่ไก่มันถูกเราก็ขายถูก เดี๋ยวนี้ของมันแพงนั้นเลย
อ๋อ
นะเดี๋ยวนี้มะขามโลตั้ง80 90 100
แล้วเดิมนี้ปีกเท่าไหร่
30
หมดหรือยังอ่ะ
ยาง ตัวเหรอจ๊ะ
ป้าเอาตัวนี้เนี่ย
ตัวเท่าไหร่จ๊ะ
150ครับ ครึ่งตัว แล้วครึ่งตัว
ครึ่งตัวเท่าไหร่กัน
ต้องรอเที่ยง
75 ช่วงนี้กำลังขาย
ย่างครับ มากครับ ข้าวเหนียวสองห่อ
มาเอง
นะครับ เรื่องเลยนะ ส่งมาแล้วฮะอันนี้แห้งกันแล้ว
แห้งแล้วแห้งแล้ว เดี๋ยวนะเจ๊แป๊บนึง
เอาข้าวเหนียวได้ไหมเอา
ลูกค้าตายไปคนละแฟนนะเหรอ
ชอบจัง
ตัวเลยเหรอ
เอาปีกไก่ไม้เหรอก็ตั้งแต่ขายแล้วก็มันพังก็เปลี่ยนใหม่ก็ทำแบบเก่า
สีเนี่ยเป็นสี
ภาษีใหม่
สีนี้
แต่เอกลักษณ์นะสีฟ้าเนี่ย
ใช่สีอื่นมันก็ไม่สวย ไม่ทำเยอะค่ะ
ข้าวเหนียวด้วย
ทำแค่50ตัวก็เลิกแล้วเมื่อก่อนนี่มากกว่ามันปิ้งมันใช้เวลา
170 นะ
ใช้เวลาไงเพราะเราไม่ได้จ้างลูกจ้างไงเอาตัวเหรอ
ตัวนึงใช่
กลับแม่ คนจรไม่ค่อยกินนะนอกจากขาประจำเด็กโรงเรียนจอมา
กินกันมาตั้งแต่
ไปทำงานไปอะไรแล้วมาเจอเห็นเข้าวิ่งเข้าหา
แล้วปีกไม่มีเหรอ
ยังไม่ได้ปิ้งเลยยังไม่ได้
เออ
แต่ว่ามัน
ขึ้น เพราะว่ามันล่อใจคนไม่อยากขึ้นมา
<laughs> ปีกนี่ขายดีมากเลยนะ
ขายดี
เอาขึ้นมาก็หมด
หมด
แล้วปีกวันนึงทำกี่ไม้อ่ะ
10 โลตัวเหรอคะ
มาถึงนี่ประมาณ11
ก็
โมงครับ
แล้วเลิกอ่ะ
แล้วแต่หมด
แล้วแต่หมดบางทีก็
ไม่เติม
บ่าย 2
อ๋อบ่าย 3ก็หมดแล้ว
ไม่เติมไม่เติมงานทุกทีเคยเติมเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว
โอ้เจ้าที่ขายทำเนี่ยทีละ
ก็ตอนนี้เราไม่ คือคนช่วยก็ป่วยก็เลย ไม่ค่อยได้ขายวันธรรมดาขายวันธรรมดาด้วยงานแล้วนี้เราไม่มีคนช่วยกล่องกงเลย
เรือปีกมาใส่
แล้วตอนนี้ขายไงอ่ะ
เสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันขัตฤกษ์วันหยุดไงวันหยุดมีคนช่วย ก่อนเนี่ยขายทุกวันเนี่ย
ห่อละ10 บาท
30จ้ะ เป็นพักๆกับเป็นบางวันบางวันก็ยาวเลยเหอะยามเย็น
เอาไว้แห้งเดี๋ยวมาเอา ปีกกี่ไม้สามไม้
ปีกสอง เออ ที่ป้าขาว
ขอบคุณมากครับ